สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะฮะผมจะพาทุกท่านนะครับมาดูรูปแบบมือย้อนอดีตนะครับว่าเอ้คุณแมทเนี่ย เข้ามาวงการยังไงเนาะแล้วก็เรียนอะไรมาบ้างทำไมเธอถึงเก่งได้ปานนี้อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เฮ้ยทำไมถึงสวยได้ปานนี้ อะไรแบบนี้ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกยังไงคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับต้องบอกว่าเธอเนี่ยน่าจริงๆน่ารักตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับผมมาดูกันนะครับกับข่าวนี้ฮะย้อนวัยใสแมทภีรนีย์ชมความสวยของแมทในชุดนักเรียนนักศึกษาน่ารักซะไม่มี น่ารักน่ารักมาดูกันครับก็แมทภีรนีย์คงไทยนะครับเรียกได้ว่าเป็นนางเอกสวยที่มีผลงานออกมาเรื่อยๆ ก็นี่ครับมาดูกันนะครับรายละเอียดประวัติของคุณแมทนั่นก็คือ ชื่อของเธอคือแมทภีรนีย์คงไทยเนาะอย่างที่เรารู้กันชื่อเล่นคือคำว่าแมท หรือเป็นลูกครึ่งไทยนอร์เวย์วันเกิดของเธอนะครับก็คือวันที่ 28 กรกฎาคม 2532 ครับมาดูรูปตอนเด็กๆเธอนี่ฮะ นี่เป็น รูปที่หาดูได้ยากเลยนะครับรูปนี้ แต่ก็เราก็หาดูมาจนได้นะครับ นี่ฮะ โรงเรียนอะไรไม่รู้เนาะยอพอเดี๋ยวมาดูกันครับนี่ฮะ ในด้านการศึกษานะครับระดับอนุบาลก็คือมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนวาสุเทวีครับ ในระดับมัธยมตอนปลายก็ที่โรงเรียนสารศาสตร์เอกตราครับ ระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาการละครนี่ครับเพื่อนๆถึงว่าแล้วครับเธอเล่นละครเก่งมากครับนี่ฮะ นี่เป็นไงฮะ นี่ คิดยังไงก็พูดคุยกันนะครับในด้านความถนัดส่วนตัวนะครับก็ไม่คิดนะครับว่าเธอจะเล่นกีตาร์กับไวโอลินได้ครับเนี่ยความสามารถพิเศษเล่นกีตาร์และไวโอลินงานอดิเรกก็จะเป็นวาดภาพและสะสมสแตมป์รวมถึงหนังสือการ์ตูนด้วยครับ ใครที่สะสมกระแตมหรือว่า หนังสือการ์ตูนก็มาพูดคุยกันได้นะนี่ฮะเป็นรูปภาพที่ถ่ายตรงนี้ตอนเด็กๆแล้วมาถ่ายตรงนี้ตอนโตใครที่มีรูปภาพอะไรแบบนี้เนี่ยเฮ้ยมาพูดคุยกันได้นะ และเนี่ยเส้นทางบันเทิงของเธอนั้นแมทนะครับเข้าวงการตอนอายุ 13 ปีโดยผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอเนี่ยก็คือโฆษณาครีมอาบน้ำสบู่ลักคู่กับคุณอ้ำพัชราภานะครับหลังจากนั้นทางช่อง 3 ก็ได้ให้โอกาสเธอนั้นเป็นส่วนหนึ่งในกลุ่ม Power T รุ่นที่ 2 เธอจึงเริ่มงานแสดงบทสมทบจากเรื่องเรือนนารีสีชมพูและได้รับบทนำเรื่องมณีดินและชมพู่แก้มแหม่ม โดยก่อนหน้านี้นะครับชีวิตส่วนตัวของเธอนั้นเคยคบกับไฮโซแพทแฟนหนุ่มนอกวงการแต่ได้เลิกรากันไปแล้วระยะเวลาในการคบหาดูใจนานถึง 14 ปีเลยครับ ก็ยังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงเนาะที่แบบเธอเลิกกันอะไรไงเนาะ ก็เลิกกันนะเนาะก็ต้องไม่เข้าใจกันแหละถึงก็เลิกกันแหละเนาะเหมือนเราที่เคยเลิกกันอะไรอย่างงี้เนาะ นะนี่ครับตอนเป็นเด็กเธอก็อย่างที่บอกว่าเธอเป็นลูกครึ่งนอร์เวย์เนาะเป็นไงฮะ <laughs> ฝรั่งตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมครับ นี่ฮะก็เป็น รูปภาพของเธอนะอ่ะนี่ดูกันงี้ก็ได้เนาะนี่ เป็นไงฮะ เธอเรียนการแสดงตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ นี่ครับ ดูรูปนี้หน่อยดิ นี่ครับ ไม่รู้เลยเนาะว่าเธอจะมาผมดำเนาะนี่ เห็นไหม นี่ คือจำไม่ได้อ่ะ นี่ครับ คือจำไม่ได้เลยเนาะเห็นไหม เอ้าคุณณเดชน์มาได้ไงเนี่ย ใครเป็น FC คุณแบรี่ครับเห็นรูปนี้รู้สึกไงครับพูดคุยกันได้เนี่ย นี่ครับโอ้โหเป็นไงครับ นี่ รูปนี้ทำไมรูปนี้ดูแบบ เรียวๆดูแบบยังไงครับ นี่รูปนี้เป็นไงฮะ พูดคุยกันได้นะครับนี่เป็นไงฮะโอ้เป็นไงฮะหมาพันปักแล้วเปล่าครับ พันปักหรือว่าพันบักครับพันปักนั่นมันต้องเอาเสียบแล้วเปล่าครับเดี๋ยวมีหมาพันสวิตครับ ปิดเปิดปิดเปิดครับ นี่เป็นไงครับพูดคุยกันมาได้นะครับ นี่ไปเอ้ยนี่เอ้ยนี่ใครอ่ะ เฮ้ยคนนี้ใครอ่ะ ไม่รู้นะครับ นี่ครับ เป็นไงฮะโอ้นี่ครับนี่น่าจะเป็นต่างประเทศแน่ๆครับไม่รู้ว่าประเทศอะไรเนาะ นี่ไง ตอนนั้น iPhone อะไร iPhone 5 ใช่ไหม iPhone 5 นะครับ กล้องไม่กล้องเดียว นี่ฮะ รูปเก่าๆครับนี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นไงครับเพื่อนๆ โอ้เป็นท่ากำลังทำท่าตะเบะเลยครับ รูปนี้กัดลิ้นแล้วทำท่าตะเบะโอ้โหนี่ครับตอนเด็กมากเลยเนาะ นี่ฮะหมดแล้วครับ สุดท้ายนี้ครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเนาะที่มารับชมกันด้วยกันเนาะถ้ายังไงก่อนจากกันนะครับช่วยกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ และก็ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะฮะช่วยกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยจะได้นำคลิปนำเสนอผลงานอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกเนาะ ถ้ายังไงเจอกันคลิปหน้าเลยกันนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ